สวัสดีครับผมอนนท์ พงษ์ทับทิมบรรณาธิการอำนวยการนิตยสาร Volume นะครับ วุฒิศักดิ์ตอนแรกเราก็คิดว่าเอออาจจะเป็นสำหรับเด็กที่ยังไม่ใช่ผู้ใหญ่เป็นแบบ ชื่อที่ รักษาสิวหรือว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ ที่เออเหมือนกับไปหาหมอผิวหนังที่ที่มันมันเป็น step แบบคนอายุมากหรือรักษารอยกระฝ้าอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเป็นแค่พวกเรื่องสิวหรือพวกเด็กวัยรุ่นที่คิดว่าตอนแรกนะฮะอืม แต่ตอนหลังนี่ก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็โปรโมทมีหลากหลายอายุมากขึ้นมีทั้ง รักษาปัญหาผิวหนังของเด็กในวัยเด็กจนกระทั่งถึงของผู้ใหญ่ในเรื่องของความหย่อนคล้อยหรือเรื่องของความใสของผิวใสของผู้ใหญ่ด้วยตอนหลังก็ได้รับความรู้มาจากการโฆษณาเขาเรื่อยๆที่ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ใช้เวลาทำประมาณรู้สึกจะประมาณเกือบสี่สิบนาทีนะฮะซึ่งก็ไม่มันก็แป๊บเดียวแหละเพราะว่าหมอเขาก็ตั้งแต่การเตรียมผิวหน้าจนกระทั่งถึงขั้นตอนในแต่ละขั้นตอนอย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าต้องทำต่อเนื่องก็คือเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์นะฮะคือโอเคครั้งแรกมันก็อยู่ที่ว่าสภาพผิวเรา ขนาดไหนถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหาเยอะมันก็อาจจะเห็นผลในระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันต้องทำต่อเนื่องอาจต้องทำต่อเนื่องก็คืออาทิตย์เป็นอาทิตย์แล้วก็ดูกันไปตามสภาพผิวว่าเออเอออาจจะเป็นเออสองสามครั้งแล้วก็ดูว่าเออมันมันมันดีขึ้นไหมแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องต้องกันแดดเพราะว่ามันทำให้ผิวเราเซนซิทีฟขึ้นเพราะฉะนั้นก็คืออย่าอย่าไปออกแดดมากหรือว่าต้องมีครีมกันแดดกันไว้แต่ว่าเห็นผลก็ครั้งแรกก็เห็นผลในระดับหนึ่งแต่ก็คงคิดว่าคงจะต้องไปทำต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ
ปุณณภาเชื้อพุตานค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายโฆษณาค่ะ คือปัญหาของเรื่องหน้าพออายุ สี่สิบ เนี่ย ความสมดุลต่างๆ มันก็ลดเลือนลดถอยลงไปอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำคอร์สโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ค่ะ เพื่อให้ตัวเองกลับมาดูดีและสวยขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พอตัวเอง รู้สึกดีขึ้นในแง่ของเรื่องผิวหน้านะคะ ก็จะทำให้การตื่นมาในแต่ละวันของตอนเช้าอะตัวเองมีความสุข อยากจะทำงานออกจะอยากจะออกไปพบปะผู้คนทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันกระฉับกระเฉงนะคะ เหมือนคนกลับมาเป็นสาวอีกครั้ง อาจจะสักประมาณ ยี่สิบ ปลายๆ สามสิบ ต้นๆนะคะ ดูกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ เพราะว่าอยากแต่งตัวสวยออกไปหาคนเยอะๆ เพื่อเขาให้เห็นหน้าของเราว่าเราสวยขึ้นแล้วนะตอนนี้
อ่าชื่อณัฐชาติ ชาวเกื้อกูลครับอ่าอาชีพเป็นนักเขียน อ่าทำคอร์ส Signature Scar ครับผมก็คืออ่าเขาบอกว่าจะช่วยทำให้รูขุมขนตื้นขึ้น ดูเล็กลงแล้วก็ทำให้ รอยหลุมสิวนั้นดูตื้นขึ้นอ่ามีเพื่อนหลายคนเขาก็ทักว่าเออไปทำอะไรกับหน้ามาหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับก็ทักมาว่าเออทำทำไมถึงแบบดูว่ามีรอยหลุมสิวแบบว่าน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับจางลงดูตื้นขึ้นครับผมก็รู้สึกว่าอ่ามั่นใจกับคลินิกวุฒิศักดิ์มากขึ้นครับผมแล้วก็อ่าก็อยากลองปรึกษาคุณหมอถึงด้านปัญหาของผิวหน้าอื่นๆว่าอย่างเช่นรอยแดงรอยดำว่าควรจะลงคอร์สอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าครับ
ค่ะชื่อพัญชิตาเนตรบุตรค่ะ ทำงานตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทสตูดิโอทูฟอร์ปกติจะเป็นคนค่อนข้างผิวแห้ง แล้วก็ด้วยวัยตอนนี้ เวลาถ่ายรูปจะสังเกตเห็นชัดว่าเราเริ่มมีแก้มย้อยลงอะค่ะ ก็ตอนที่ทำเสร็จเนี่ยคุณหมอก็จะเอากระจกมาให้ดูเลย ข้างที่ทำเสร็จกับข้างที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็จะ ค่อนข้างเห็นได้ชัดค่ะว่ามันมันก็หน้าก็กระชับขึ้น ก็รู้สึกดีตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าไปเนี่ยค่ะก็พนักงานก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็คุณหมอก็ให้กำลังใจเพราะว่าเราจะกลัวเจ็บ ก็คุณหมอให้กำลังใจว่า จะเจ็บจะทำให้เจ็บน้อยที่สุดทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอุ่นใจขึ้นในการทำครั้งนี้ค่ะ